สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอีกวันดีๆที่แม่กิ่งอยากจะมากราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญ ที่ได้เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองค่ะ แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆครอบครัวตระกูลทองขอกราบขอบพระคุณป้าแอดมากๆเลยนะคะ ที่ป้าแอดได้เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง เงินบางส่วนแม่กิ่งก็เอาไปซื้ออาหารให้เด็กๆค่ะ และที่สำคัญขาดไม่ได้คือทรายแมวค่ะ แม่กิ่งได้นำไปซื้อสั่งทรายแมวมา ไว้เยอะเลยค่ะ แต่ถึงแม้จะมองเห็นว่าเยอะขนาดนี้ แต่ว่าก็ไม่ถึงเดือนนะคะ ใช้ไม่ถึงเดือน เพราะว่า เดือนหนึ่งจะใช้ประมาณ20 กว่าถุงได้ค่ะ 20 ถุงได้ เพราะว่า เด็กๆบ้านนี้กินน้ำเก่ง เพราะว่าแม่กิ่งจะวางน้ำไว้ให้พวกเขาทุกจุดเลย แต่ละบ้านอาจจะไม่เท่ากันสำหรับการใช้ทรายแมว แต่สำหรับบ้านแม่กิ่งใช้เยอะมากค่ะ เพราะว่าลูกๆกินน้ำเก่ง พอกินน้ำเก่งแล้วก็ ฉี่บ่อย ขาดไม่ได้จริงๆเลยค่ะทรายแมว แม่กิ่งก็เองก็ต้องกราบขอบพระคุณป้าแอดมากๆนะคะ ขอให้ป้าแอดแล้วก็ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปค่ะ แล้วก็คิดทำอะไรก็ขอให้สมหวังสมปรารถนา ทำกิจการก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นค่ะ แล้วขอให้ป้าแอดมีสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ที่ได้เมตตาพวกเราเสมอมา บ้านแม่กิ่งถ้าไม่มีป้าแอดแล้วก็แม่นา แล้วก็คุณเอกสิทธิ์3ท่านนี้เด็กๆก็คงจะไม่ได้กินดีอยู่ดีแบบนี้ค่ะ นะลูกนะ มากราบขอบพระคุณคุณยายหน่อยลูก ฮะ ไหนลูก ไหนทองมั่น ทองมั่นขอบพระคุณคุณยายค่ะ ขอให้คุณยายมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรพวกหนูไปนานๆนะคะ นะลูกนะ นะคะ วันนี้แม่กิ่งก็เลยซื้อทรายแมวมาไว้เยอะเลย เพราะว่า เด็กๆบ้านนี้กินเก่ง กินเก่ง กินทั้งอาหารเก่ง กินทั้งน้ำเก่ง แต่เด็กๆกินน้ำเก่งก็ดีแล้วค่ะ เพราะว่าบ้านแม่กิ่งจะวางน้ำไว้ทุกจุดเลย ไหนเดินสำรวจอะไรลูก เดินสำรวจดูว่าหนูจะมีของกินอะไรใช่ไหม วันนี้แม่ต้มอกไก่ให้เด็กๆกินค่ะ ต้มอกไก่ให้เด็กๆกิน แต่เขาก็ยังอยากกินเป็นพวกอาหารที่เขาเคยกินอยู่ อกไก่เขาก็จะกินเป็นบางคนบางตัวค่ะ ดูเด็กคนนี้มุด จะมุดหาอะไรลูก อุ้ย ถุงติดคอแล้วน่ะ ฮะ เสียงใครเล่นคมคามข้างบนลูก เสียงใครเล่นคมคามข้างบน เนี่ยค่ะ เด็กตะมุตะมิของเรา เล่นกันคึกคักคึกคักสนุกสนาน วันนี้แม่เอาทองมีกับทองมาศไปตัดไหมแล้วค่ะ น้องวิ่งเล่นได้สนุก ใช่ไหมลูก ฮะ ทองมีแข็งแรงแล้วค่ะ แล้วก็วันนี้แม่กิ่งก็เอา ทองแท้กับทองแท่งไปเจาะเลือดค่ะ วันนี้เอาไปเจาะเลือดก็เดี๋ยววันพฤหัสตอนเช้าก็จะเอาไปทำหมันค่ะ วันนี้ไปเจาะเลือดไว้ก่อน กำไรทองของเรา แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆกราบขอบพระคุณป้าแอดอีกครั้งนะคะ แล้วขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่ได้เมตตาซื้อเสื้อของแม่กิ่งค่ะ เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกท่านได้ช่วยเหลือมา แล้วก็ได้ช่วยแม่กิ่งซื้อเสื้อมา ก็ ไม่ไปไหนค่ะ ก็มาซื้ออาหารให้เด็กๆ แล้วก็ซื้อทรายแมว อยู่อย่างเงี้ยค่ะ วนไป แม่กิ่งเองก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญทุกๆท่านเลยนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ